สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูแบตเตอรี่นะครับผม แต่ไม่รู้เป็นแบบชนิดไหนนะครับผม นี่นะครับ พอดีทางบ้านส่งมาให้ซ่อมนะครับผม ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผม เปิดไม่ติดนะครับ อยู่ในกล่องเหล็กอย่างดีนะครับผม น่าจะทำมาจากโรงงานเลยนะครับ อันนี้ เห็นบอกว่าขนาด สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในว่ามันเป็นแบตชนิดไหนนะครับผม มีจอมอนิเตอร์ด้วยนะครับผม มีเบรกเกอร์ด้วยครับ จุดต่อ ซ้ายขวาครับผม เดี๋ยวจะยกออกจากกล่องแล้วก็จะเปิดฝาให้ดูนะครับ ว่าเป็นแบตชนิดไหนนะครับผม นี่นะครับ หลังจากยกออกจากกล่องหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้วัดเซลล์นะครับผม แบตที่หนึ่ง แบต ลูกที่หนึ่งนะครับ รู้ว่ามีกี่ ก้อนนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า เซลล์นะครับผม มี สิบห้า เซลล์ โอเคครับ อันนี้ก็ช่องต่อ อาร์ เอส สี่แปดห้า มีจอด้วยนะครับ มีเมนู Enter มีหมดเลยนะครับผม ดูแล้วก็น่าจะอย่างดีนะครับ แต่ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวมาเปิดฝา ให้ดูครับผม หลังจากขันน็อตเสร็จนะครับ ก็มาเปิดดูกันเลยนะครับ อันนี้มีสติ๊กเกอร์รับประกันด้วยนะครับผม เรามาดูนะครับ ก็สองห้าหกสี่ วันที่สิบสองเดือนห้านะครับผม วันที่สิบสองเดือนห้า ก็ ปีพอดีนะครับผม ปีหนึ่งเอ๊ะมันเป็นอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม มาเปิดดูกันนะครับ นี่ครับ มีสิบห้าก้อนนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถวละห้านะครับ แถวละห้า สองแถวสามแถวสิบห้าก้อน เหมือนตามที่เรานับตรงนี้นะครับผม ไอ้ที่ปลั๊ก ปลั๊ก maintenance ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ เอาไว้วัดโวลต์เซลล์นะครับผม เนี่ยครับ สิบห้าก้อนนะครับผม มีสิบห้าก้อน แสดงว่าไม่ใช่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เป็น เอ็น เอ็ม ซี นะครับผม ตัวนี้เป็นแบตลิเธียมไอออน เอ็น เอ็ม ซี นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาวัด เซลล์กันดีกว่านะครับผม อ่า เรามาวัดตรงจุดนี้นะครับผม ง่ายดีนะครับผม มันให้มันทำปลั๊กมาสำหรับ maintenance นะครับ ก็ดีครับผม แบบนี้เข้าท่าดีนะครับ เดี๋ยวเป็นแนวทางไว้ประกอบแบต ให้มีจุด maintenance นะครับผม โอเคครับ มาวัดกันเลยนะครับ เอามิเตอร์มา <coughs> ก็ปรับเป็น ดี ซี นะครับผม ปรับเป็น ดี ซี ก้อนแรกนะครับ สามจุดหกเก้า ก้อนที่สอง สามจุดหกเจ็ด ก้อนที่สาม สามจุดหกเจ็ด สามจุดหกเก้า สามจุดเจ็ดหนึ่ง สามจุดเจ็ด สามจุดเจ็ด สามจุดเจ็ดหนึ่ง สามจุดเจ็ดสอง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  อ้าว เซลล์แบตเตอรี่ก็ปกตินะครับผม ปกติ เซลล์แบตเตอรี่ไม่เป็นไรนะครับผม เปิดปุ๊บไม่ทำงานนะครับ เซลล์แบตเตอรี่ปกติ มาดูอุปกรณ์ข้างในกันนะครับผม ตัวนี้เบรกเกอร์ ตัดขั้วบวกนะครับผม นี่นะครับ ขั้วลบ ขั้วลบเข้า บี เอ็ม เอส ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ บี เอ็ม เอส แบบ smart มีจอด้วยนะครับ โอ้โห ทันสมัยมากครับผม แล้วก็จาก บี เอ็ม เอส ก็เข้ามาตุดจุดต่อออกใช้งานตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ปลั๊กวัดเซลล์แบตนะครับผม สิบห้า ก้อนก็มาเข้าตรงนี้หมดเลยนะครับ วัดเซลล์แบต นี่นะครับ เห็นไหมครับ สายไปหาแต่ละก้อนนะครับผม แล้วก็ สาย maintenance ก็เหมือนกันมาจากที่เดียวกันนะครับผม ก็มาหาปลั๊ก maintenance ตรงนี้นะครับ ที่เราวัดเมื่อสักครู่นี้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวมาวัด บี เอ็ม เอส ดูก่อนนะครับผม ต่อไปผมจะทดสอบชาร์จดูนะครับผม ทดสอบชาร์จดูนะครับ อืม จอติดขึ้นมานะครับ จอติดขึ้นมาแล้ว แต่มีไฟที่ alarm นะครับผม ไฟที่ alarm แล้วก็ capa alarm แล้วก็ ดับแล้วนะครับ ความจุของแบตเตอรี่ต่ำนะครับ แต่ ไม่เข้านะครับผม ชาร์จไม่เข้า กระแสไม่ไหลนะครับนี่ไฟเขียวอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามากดดูนะครับผม อ่ะ ดับไปละ เมื่อกี้มันโชว์อะลามนะครับผม เอาใหม่ครับ เอาใหม่ อ่า ชาร์จไม่เข้า กดเมนู สถานะ โอ้ no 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 หมดครับ file file yes มันบอกว่า yes นะครับผม อย่างอื่นนี่ no no over volt no under volt yes นะครับ แล้วก็ดับแล้วก็ไม่ยอมชาร์จนะครับผม เสียบสายชาร์จแล้วก็ไม่ยอมชาร์จ เดี๋ยวผมจะทำการฟื้นฟูแบตก่อนนะครับผม ฟื้นฟูแบตก็คือจะชาร์จแบต ทุกเซลล์นะครับผม ให้เต็มก่อนนะครับ ให้เต็มคราวนี้เราก็จะรู้แล้วว่า มันจะเกี่ยวกับ โวลต์ต่ำหรือเปล่านะครับผม ผมจะใช้เครื่องชาร์จฟื้นฟูแบตตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ตอนนี้มันอยู่ที่ สามจุดหกห้า โวลต์นะครับผม ก็จะปรับไปนะครับ มันเป็นแบตชนิด เอ เอ็ม ซี นะครับผม เอ เอ็ม ซี ก็จะเต็มอยู่ประมาณ สี่จุดสอง นะครับผม สี่จุดสอง ปรับขึ้นไปเลยนะครับ สี่จุดสอง ประมาณ สี่จุดสอง นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการชาร์จแต่ละก้อนให้เต็มก่อนนะผม พอเต็มแล้วเราจะได้รู้นะครับว่าไม่เกี่ยวกับโวลต์ต่ำแล้วนะครับ ว่ามันจะมีสาเหตุอื่นหรือเปล่านะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะลองชาร์จก่อนนะครับ เดี๋ยวชาร์จเต็มแล้วมาดูกันครับผม โอเคครับ เราจะมาฟื้นฟูแบตกันนะครับผม จะลองเซลล์แรกนี้ก่อนนะครับ ด้วยเครื่องชาร์จตัวนี้ เครื่องชาร์จเซลล์เดียวนะครับผม ก็ปรับไว้ สี่จุดสอง นะครับ สี่จุดสอง ลองมาวัดดูก่อนนะครับผม ก่อนชาร์จ สามจุดแปด นะครับผม สามจุดแปด เรามาคีบเลยนะครับ บวก ลบ เอแอมลดลงเรื่อยๆนะครับผม แปลกครับผม เพราะว่ามี สามจุดแปด นะครับ กว่าจะเต็มนี่ กว่าจะเต็ม สี่จุดสอง นี่นานนะครับผม นาน ความจริงแอมมันจะต้องทะลุไปเกือบ ยี่สิบ แอมนู่นนะครับ แต่อันนี้แอมลดลงเรื่อยๆ ลดลงเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็โวลต์ก็ขึ้นมานะ เดี๋ยวเดี๋ยววัดวัดโวลต์แป๊บหนึ่งนะครับผม วัดโวลต์แป๊บหนึ่ง อ่า เราพักก่อนนะครับผม วัดโวลต์ดูก่อน วัดโวลต์ดูก่อน สี่โวลต์ สามจุดแปด ทะลุมา สี่ โวลต์ ใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะครับผม ใช้เวลาไม่ถึงนาที แสดงว่าแบตชุดนี้ไม่ใช่ เอ็น เอ็ม ซี แล้วนะครับผม เพราะว่าผิดสังเกตนะครับผม ความจริงถ้าเป็นแบต เอ็น เอ็ม ซี สามจุดแปด โวลต์นี่นะครับ ชาร์จที่ สี่จุดสอง นี่ใช้เวลา โอ้ นานครับผม เป็นชั่วโมงนะครับผม กว่าจะขึ้นมา สี่จุดสอง นะครับ และแอมป์จะต้องสูงด้วยนะครับ เครื่องชาร์จนี้แรงประมาณ สี่สิบ สี่สิบ แอมป์นะครับผม แต่มันชาร์จเข้าแค่ แปด แอมป์แล้วก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ จนเหลือ สอง จนเหลือ หนึ่ง นะครับ แล้วก็โวลต์ก็ดีดขึ้นมาแบบพุ่งขึ้นมาแบบรวดเร็วนะครับ แสดงว่าแบตมันเต็มอยู่นะครับผม แบตมันเต็ม โวลต์มันเลยขึ้นมาเร็วนะครับผม แสดงว่าแบตชุดนี้ไม่ใช่ เอ็น เอ็ม ซี ครับผม มันจะต้องเป็นลิเธียมฟอสเฟตครับ ลิเธียมฟอสเฟต แรงดันเต็มมันจะอยู่ที่ สามจุดหกห้า โวลต์นะครับผม แรงดันเต็มจะอยู่ที่ สามจุดหกห้า โวลต์ แต่แบตทุกก้อน สามจุดเจ็ด สามจุดแปด ทั้งนั้นเลยนะครับ ผมก็ยังสงสัยนะครับผมว่าลิเธียมถ้ามันใส่ เอ็น เอ็ม ซี นะครับผม เอ็น เอ็ม ซี มันมี สิบห้า ก้อนนะครับผม สิบห้า ก้อนคูณ ถ้า เอ็น เอ็ม ซี จริงมันจะเต็มที่ สี่จุดสอง นะครับผม นู่นนะครับมันเต็มโวลต์เต็มมันจะทะลุไป หก หกสิบสาม โวลต์นะครับผม ก็มี สิบห้า ก้อน ผมก็ยังสงสัยอยู่นะครับ อุปกรณ์สเปค สเปคเครื่องตัวนี้ก็ไม่มีบอกอะไรมาสักอย่างนะครับผม ว่ามันใช้แบตอะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับผม มันจะเต็มอยู่ที่ สามจุดหกห้า นะครับผม คูณด้วย สิบห้า ก้อน มันจะต้องโวลต์เต็มมันอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครับผม ปกติลิเธียมฟอสเฟตจะแพ็กกัน สี่สิบแปด โวลต์ จะใช้อยู่ สิบหก ก้อนนะครับผม แต่ตัวนี้เอาออกไปก้อนหนึ่ง แสดงว่า เครื่องชาร์จตัวนี้ แค่ สิบห้า เซลล์นี้ น่าจะทำมาเพื่อให้โวลต์มันเทียบกับแบตกดนะครับผม เผื่อบางคนเอาไปใช้งานนะครับ คือเอาไปใส่ ใส่อินเวอร์เตอร์ แบบที่ปรับค่าไม่ได้ครับ แตะปุ๊บอินเวอร์เตอร์มันก็จะบอกว่าเป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์ อย่างเงี้ยครับผม ก็คือถ้ามันใส่เป็นมาตรฐานของแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ คือ สิบหก ก้อน โวลต์เต็มมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด นั่นนะครับผม อันนี้โวลต์เต็มอยู่ที่ ห้าสิบสี่ เท่ากับแบตเตอรี่กดนะครับผม ครับ หลังจากที่เอาไฟออกจากแบตเตอรี่นะครับผม ก็มาวัดดูเลยนะครับ นี่นะครับ กี่โวลต์มันรู้สึกมันจะเกินมาตรฐานไปนิดนึงนะครับผม ก็เอาไฟออกจากเซลล์แบตนะครับ ก้อนที่หนึ่ง ตอนนี้ก็เหลือประมาณ สามจุดสามเก้า นะครับผม ตอนนี้ก็ สามจุดสามเจ็ด สามจุดสามเจ็ด นะครับผม สามจุดสามหก สามแปด นะครับผม สามจุด สามแปด นะครับ โอเคครับผม ตอนนี้โวลต์ก็ลงมาปกติหมดแล้วนะครับผม อยู่แถว กลางๆนะครับผม ก็คือไม่มากหรือไม่น้อยเกินไปนะครับ แบบนี้ก็ บี เอ็ม เอส จะต้อง ทำงานแล้วนะครับผม เรามาเช็ค บี เอ็ม เอส กันนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการ ต่อไฟชาร์จนะครับ ตอนนี้ยังยังขึ้น alarm อยู่นะครับผม ก็มากดเมนูกันเลยนะครับผม เมนู Analog Info เข้าไปดู peak โวลต์โวลต์ต่ำสุด ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ แปลกเหมือนกันครับ แต่แอมป์ชาร์จอยู่ที่ สี่ สี่ ห้า แอมป์นะครับ เพราะเครื่องนี้ชาร์จ ห้า แอมป์นะครับผม ตัวนี้วัดอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิก็ ก็ปกตินะครับผม อุณหภูมิ นี่นะครับ มีหกตัวนะครับ เซนเซอร์มีหกตัว ปกติครับผม เซลล์โวลต์ เซลล์โวลต์ เซลล์ที่หนึ่ง หกสิบเอ็ด มิลลิโวลต์ อ๋อ นี่นะครับ มันวัดไม่ได้นะครับผม มีอยู่ สิบห้า เซลล์นะครับ สิบห้า เซลล์ มันวัดเป็นศูนย์ มิลลิโวลต์หมดเลยนะครับ แสดงว่ามันไม่ เซลล์แบต สายที่มาจากเซลล์แบตไปหา บี เอ็ม เอส มันตรวจไม่ได้นะครับว่าว่ามีนะครับผม มันฟ้องว่าเป็นศูนย์ ศูนย์โวลต์หมดเลยนะครับ ทุกก้อนเลยนะครับ ยกเว้นก้อนนี้มีนิดเดียวเองครับ หกสิบเอ็ด มิลลิโวลต์ครับผม แทบไม่มีเลยนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วโวลต์แบตมีนะครับผม โวลต์แบตมีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาถอดสายแพรเรามาวัดดูนะครับ สายมันจะขาดในหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับผม สายแพรมันจะมีอยู่ สี่ปลั๊กนะครับผม มีชื่อกำกับหมดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ปลั๊ก เดี๋ยวเดี๋ยวเราถอดมาวัดดูนะครับผม ถอดมาวัดดู นี่นะครับ เดี๋ยวมาวัดดูนะครับว่า สายมันขาดในหรือเปล่านะครับผม อืมวางตรงไหนดีเนี่ย วางตรงไหนไม่เกะกะ อืมตรงนี้พอเห็นได้เอาตรงนี้ก็ได้นะครับผม ปลั๊กที่หนึ่งปลั๊กที่หนึ่ง ปลั๊กที่หนึ่งสายดำสายดำตรงนี้ มันร่อนตรงนี้ผ่านมันตรงนี้ตรงนี้อ๋อ รู้แล้วมันไปเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิครับผม เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิมีทุกปลั๊กเลยนะครับ มีหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวครับผมเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับสายสีดำตรงนี้ ปลั๊กที่หนึ่ง ขั้วลบขั้วลบ สีขาวตัวนี้ ปึ๊บอ่านี่เซลล์ที่หนึ่งขั้วลบสีขาวนะครับเห็นไหมครับ ก็ วัดดูเลยนะครับผม เซลล์ที่หนึ่ง สามจุดสี่หนึ่งโอเคครับ ก็ย้ายมาเซลล์ที่สองต่อนะครับผม สามจุดสี่หนึ่งเซลล์ที่สามต่อนะครับผม สามจุดสี่หนึ่ง เซลล์ที่สี่นะครับ สามจุดสี่สอง เซลล์ที่ห้า เส้นสุดท้ายของปลั๊กที่หนึ่งจะต้องมาหาเส้นแรกของปลั๊กที่สองนะครับผม สามจุดห้า แล้วก็ย้ายมาปลั๊กที่สองหมดเลยนะครับ สามจุดห้า สามจุดห้า สามจุดห้าหนึ่ง โอเค ปลั๊กนี่ก็ไฟก็มีหมดเลยนะครับผม ผมจะวัดไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่วัดหมดแล้วนะครับผม สรุปว่าสายมีไฟหมดเลยนะครับ มาจากทุกก้อนทุกเซลล์ มีไฟมาหมดนะครับ ไม่ขาดไม่หายไปไหนนะครับผม งั้นก็แสดงว่าอยู่ที่ บี เอ็ม เอส แล้วนะครับผม บี เอ็ม เอส มีปัญหานะครับ สรุปว่าบอร์ด บี เอ็ม เอส Smart บี เอ็ม เอส ตัวนี้เสียนะครับผม เดี๋ยวก็จะทำการถอดออกมาเอาไปล้างแผ่นปริ้นก่อนนะครับ ล้างสิ่งสกปรกเช็คดูอีกรอบนะครับผม ดูรอยจุดอาร์คจุดไหม้ต่างๆนะครับ รอยจุดต่อว่าปริ้นสมบูรณ์หรือไม่นะครับผม นี่นะครับ ถ้าตัวไหนเสียตัวไหนไม่ก็ถ้ามีอะไรก็เปลี่ยนนะครับผมตัวนี้ โอเคครับ หลังจากที่เราเอาบอร์ด บี เอ็ม เอส ไปทำการทำความสะอาดนะครับ ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับผม เปลี่ยนอะไรนะครับ ก็มาทำการประกอบแล้วก็ทำการทดสอบนะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นเบรกเกอร์หมดเลยนะครับผม โอเค ทำการทดสอบนะครับ จะทำการทดสอบชาร์จเพื่อปลุกขึ้นมานะครับผม ปึ๊บ โอเค ปลุกขึ้นมาแล้วนะครับ ปลุกขึ้นมาแล้ว ตอนนี้สถานะไม่ alarm แล้วนะครับผม ไม่ alarm ละ ตรง capacity นี่ก็ขึ้นไฟเต็มเลยนะครับผม เรามาดูตรวจเช็คโวลต์แบตกันนะครับ เข้าเมนูเลยนะครับผม เอาไปเช็คดูข้างนอกดีกว่า นี่นะครับตัวนี้ เรามาดูที่มีปัญหาก็คือเซลล์ voltage ตัวนี้นะครับผม อ่า ตอนนี้เห็นแล้วนะครับผม เซลล์ที่หนึ่ง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ มิลลิโวลต์ ก็ สามจุดเจ็ดเก้า โวลต์นะครับผม เซลล์ที่สอง สามจุดเจ็ดเจ็ดเก้า นะครับ โอเคครับผม นี่นะครับ เห็นหมดเลยนะครับผม โอ้โห สิบห้า เซลล์ ครบทุกเซลล์นะครับ ตอนนี้เห็นครบหมด ไฟล์ no แล้วนะครับ โอเค นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับ จบไปอีกหนึ่งงานครับผม ตอนนี้ก็เตรียมส่งคืนเจ้าของนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ